บ่ต้องกิน เทพมากินข้าวกับตำบักหุ่ง
ได้หยังกิน โอ้ย นี่แต่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
มาจ้ะ นัวพอดี บ่ได้ใส่ชูรสเด้นี่
เค็มก็เค็ม เค็มคัก เค็มคักเค็มแน่
คือคักหลาย ปานเฮ็ดเป็น ตีนั่นตีนี่
ตำยามใดบ่เผ็ดก็เค็ม
นี่ข้าฉันก็บ่ต้องกิน บ่ต้องกิน จ่มดีหลาย เซากิน